สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีธนูค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ โดยไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีธนูทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปนะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูบ้างนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานของคุณค่ะ การเงินค่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งสำรับนะคะ ช่วยขยายความให้กับคุณนะ ตัวตนคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ การเงินค่ะ ต้องบอกว่าณช่วงเวลานี้นะ ชาวราศีธนูนะคะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะ ตัวตนของคุณนะคะ มีไพ่พระศิวะนะ และพระแม่ลักษมีนะคะ ซึ่งไอรินมองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ คือมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะ บางผู้บางคนอาจจะได้ลาภลอยนะคะ บางผู้บางคนอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ ปัญหาการงาน ปัญหาหัวใจ หรือว่าเรื่องราวในชีวิตต่างๆนะคะ ปัญหาชีวิตเนี่ยจะมีคนเข้ามาพูดคุยช่วยเหลือคุณนะคะ ทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะ คุณจะได้ อ่า เพื่อนคู่คิดนะคะ อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยทำให้คุณสบายใจมาช่วยเหลือมาแก้ปัญหานะคะ มองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ The Star นะ <coughs> แล้วก็ Playful นะคะ มองว่าคุณเนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ถ่ายเทงานอะไรที่เคยมีปัญหานะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหานะคะ ปรับความเข้าใจกับที่ทำงานนะคะ ปรับความเข้าใจกับลูกค้า หรือว่างานของคุณจะถูกสะสางถ่ายเอโอนไปให้คนอื่น ทำให้คุณไม่หนักไม่เหนื่อยนะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะมีความสุข มีความสนุกกับงานณช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ณช่วงเวลานี้นะ อาจจะมีความสับสนนะคะ ในการใช้จ่ายเงิน อาจจะมีความ ไม่มั่นใจอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ คือถ้าคุณกำลังรอคอยนะที่จะรับเงินนะคะ คุณต้องรู้ว่าณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณยังต้องค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ คุณดูแบบมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สายเงินนะคะ หรือว่าถ้าใครที่จะลงทุนอะไรนะ มองว่าการลงทุนนั้นยังมีความไม่ชัดเจน ทำให้คุณยังมีความกังวลใจอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องหมุนเงิน อาจจะต้องแบบรีบเร่งในการตัดสินใจ รีบเร่งในการใช้เงินนะคะเดี๋ยวต่อไปนะ เราไปดูพลังงานความรักนะคะ ซึ่งความรักเนี่ย เราจะแยกกันเป็นคนโสดนะ กับสถานะคุยไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ด้วยกันนะ ก็คืออยู่ต่อได้เลยนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคนคุยแล้วนะ ชัดเจนนะคะ สถานะชัดเจนก็สามารถคลิกจากรายละเอียดแล้วก็คลิกลิงก์ต่อได้เลยนะคะขอดูพลังงานในฝั่งของราศีธนูหน่อยนะว่าพลังงานภาพรวมของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรค่ะ คนที่โสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ The Magician ค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ ต่อไปไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไงคะ และเขาจะทำอะไรต่อไปไอรินมองว่าพลังงานณช่วงเวลานี้นะคะ อ่า The Magician นะ ก็คือเหมือนกับว่ามีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สับสนกังวลใจเครียดคิดมากนะ ซึ่งไอรินมองว่าอาจจะเป็นทั้งสองคนก็ได้นะคะ คือไม่ถึงกับเครียดคิดมากขนาดนั้น แต่พยายาม อ่า หาหนทางนะคะ ให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันไปจุดที่คุณมีความสุขมากที่สุด เขามีความสุขมากที่สุดนะคะ คือพยายามหาทางออกนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พยายามแบบที่จะสานต่อนะคะ บางคู่บางคนอยากจะสานต่อให้ความสัมพันธ์เป็นในทิศทางที่ดี แล้วก็รักกันได้ยืนยาวนะคะ ไปดูพลังงานรายละเอียดที่ชัดเจนกันบ้างนะ ในฝั่งของคุณนะคะ Ace of Cups ค่ะ คุณมองว่าคุณเจอคนถูกใจ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขารักแล้วก็หวังดีกับคุณจริงๆนะ คุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจนะคะ อยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะ ลึกๆแล้วนะคะ คุณก็อยากให้คนคนนี้เขาเนี่ย อมองภาพความสัมพันธ์นะคะ ไปกับคุณ มีความชัดเจนกับคุณนะ แต่จริงๆแล้วคุณก็มีความกังวลใจแหละเนาะ อาจจะในอดีตของคุณนะคะ ที่คุณมีบาดแผลมาแล้ว คุณมีบทเรียนในชีวิตมาแล้ว ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าทำอะไรเยอะนะ เป็นได้แค่การที่เริ่มต้นพูดคุยกัน ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ เนื่องจากว่าความที่คุณมี อ่า ประวัติในอดีต หรือว่าประสบการณ์ในอดีตนะคะ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะ แต่เขาเนี่ยรู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ คุณเป็นคนที่ น่าทนุถนอม คุณเป็นคนที่เขาเนี่ยอยากจะทำความรู้จักนะคะ เขามองคุณในแง่ดีนะ แล้วเขาก็อยากที่จะ ให้คุณเนี่ยเต็มร้อยกับเขานะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยรักใครรักจริง ถ้ารักใครเนี่ยคือแบบทุ่มให้เต็มร้อยเลย เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานอันนั้นของคุณนะคะ ไปดูในฝั่งของเขากันบ้างค่ะ เก้าไม้เท้า มองว่าความเป็นตัวเขาณช่วงเวลานี้นะ เขาเนี่ย ชอบคุณ ห่วงใยใส่ใจคุณนะ แต่เขาก็ดูแบบ กังวลจังเลยอะว่าแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปต่อได้ไหม มันในเมื่อคุณเนี่ย อ่าไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะ คุณเป็นคนจริงใจ คุณเป็นคนรักจริง เขาอยากเต็มที่กับคุณมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ ไม่เห็นหนทางนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อ หรือคนคนนี้นะ อาจจะยังตัดขาดกับคนเก่าไม่ขาดนะ ยังมีความนึกถึงคนเก่าอยู่นะ ยังมีความเสียดายอยู่ ยังมีความเปรียบเทียบคุณกับคนเก่าอยู่นะคะ แต่ถามว่าพลังงานคนนี้ดีไหม นับจากนี้คือดีมากเลยนะ ไพ่ที่เหลือเนี่ยความคิดของคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแล้วสถานะยังไม่ชัดเจนหรือแบบคลุมเครือกันอยู่นะ มองว่าคนคนนี้เขาส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคุณ เขาส่งความรักความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ ลึกๆเขาอยากมอบสิ่งสิ่งนั้นให้กับคุณนะ เพราะคุณเป็นคนที่เขาถูกตาต้องใจมาก รักมาก ห่วงใยมากนะคะ อยากทำอะไรเต็มที่กับคุณ อยากบอกคุณว่าห่วงใยใส่ใจเหลือเกินนะคะ อยากบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่เขาจะรักแล้วก็ แบบ เต็มที่ด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะ เป็นคนที่ เหมือนกับ พร้อมจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณได้เลยนะคะ คุณมองว่าเขาเป็นพลังงานดีๆ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดบวก มีทัศนคติในแง่ดีนะคะ สามารถเป็นพลังงานชีวิตดีๆให้กับคุณได้เนาะ คุณค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าคุณกับเขาเนี่ย จริงใจต่อกันนะ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคนคนนี้นะ อาจจะ เหลือแค่อย่างเดียวอะไอรินมองเขาอาจจะ ตัดขาดกับคนเก่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะยังมีความคิดถึง อาจจะยังมีความลังเลใจอยู่นะ แต่คนคนนี้จะเริ่มชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ มองว่าคุณทั้งสองคนนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะมีการพูดคุยกัน จะมีการแบบเหมือนกับ อ่า เปิดใจคุยกันมากขึ้นนะคะ ทั้งตัวคุณและตัวเขานะ อ่ะ ขอดูพลังงานที่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปหน่อยค่ะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะ อืม มองว่าคุณจะค่อยๆดูใจกับเขาไปนะคะ อะไรที่คุณทำให้เขาได้เนี่ย คุณก็จะทำนะ ไปดูในฝั่งของเขากัน มองว่าคุณทั้งสองคนน่ะเป็นพลังงานดีๆให้แก่กันนะ คุณจะค่อยๆปรับความเข้าใจกับเขา พูดคุยกับเขาอะไรทำให้เขาได้คุณก็จะทำนะ แม้ว่าคุณจะมีเครียดความเครียดกังวลว่าเขาอาจจะตัดขาดกับคนเก่ายังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเขาแอบมีคนอื่นใหม่หรือเปล่านะคะ คุณมีความเครียด แต่คุณจะไม่แสดงออก คุณจะไม่ให้เขารู้นะ คุณจะแสดงออกแต่สิ่งดีๆ คุณจะ อ่าทำให้เขาเชื่อมั่นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนตัวเขาก็เหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาคืบหน้ามากขึ้น คนคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นแม่หญิง เหมือนเป็น อ่า คนที่คุณตามหานะคะ เป็นคนที่คุณชอบและคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นพลังงานชีวิตดีๆให้กับคุณจังเลย เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นนะคะว่าของจริงเป็นอย่างไรนะคะ และคุณจะรู้สึกดีกับคนคนนี้มากเลยนะ มองว่าพลังงานของทั้งคู่ดีต่อกันนะคะ ขอดู แผ่นภาพนะคะ ช่วยบอกช่วยแนะนำชาวราศีธนูหน่อยจ้า คนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะจ๊ะ อพอลโลค่ะ และเอมิลี่พระอาทิตย์นะคะ แผ่นภาพอยากจะบอกคุณว่าพลังงานดีๆของคุณทั้งสองคนให้เก็บไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะ คุณทั้งสองคนนะคะ เป็นคนที่ ณเวลานี้ไอรินมองว่าคุณทั้งสองคนเป็นคนที่เหมาะสมกันมากๆนะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แค่จะต้องปรับความเข้าใจหาเข้าหากัน พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะ แล้วคุณทั้งสองคนนะคะจะรู้ว่า คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณยอมแลก คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทั้งสองคนนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกันไปนะ มองว่าพลังงานความรักที่คุณมีนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่จริงใจ คุณได้เจอความรักที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณค่ะ เพราะพลังงานของคุณก็ดีและพลังงานของเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีความกังวลใจอะไรทั้งนั้นนะ To the max เต็มที่ไปเลยกับความในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อย่างน้อยถ้าคุณเต็มที่แล้วนะ ผลออกมาไม่ดีนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียใจอะไรเลยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะจ๊ะ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะ ของคนมีคู่นะคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ ของคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนชาวราศีธนูนะคะ กับพลังงานที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ นอกจากนี้นะ ไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date นะคะ สามารถคลิกดูจากรายละเอียดได้เลยนะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูพลังงานของชาวราศีธนูนะ คนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มีคนคุยสถานะชัดเจนนะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของพวกคุณหน่อยค่ะ ว้าว Two of Cups นะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ คุณคิดอะไรอยู่นะคะ ลึกๆคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไปค่ะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่ค่ะ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไงคะ และเขาจะทำอะไรต่อไป ไอรินมองว่าจริงๆแล้วพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งสองคนนะ จริงใจต่อกันค่ะ มีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ต่อกัน หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม คุณทั้งสองคนรายละเอียดถึงแบบดูซับซ้อนกันจังเลยนะ ทั้งที่ในความเป็นจริงคือรักกันแล้วก็ห่วงใยใส่ใจกันดีมากๆเลยนะคะ คือสองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับความสัมพันธ์ภาพรวมของคุณทั้งสองคนนะคะ ตัวตนของคุณค่ะ มีความรัก มีความจริงใจให้กับเขา อยากมอบความรู้สึกดีๆ อยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคะ แล้วคุณก็อยากได้รับความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้กับเขาด้วยเนาะ แต่เหมือนกับเขาเนี่ยมีความไม่มั่นใจ มีความกังวลใจนะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าพลังงานของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความสับสน ความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจนะคะ มีทั้ง The Moon มีทั้ง หกดาบ The Hangman นะคะ แล้วก็ The Death มองว่าคนคนนี้ คุณอาจจะสัมผัสพลังงานเขาได้อยู่แล้วแหละ เพราะคุณมองเขาเป็น The Death คุณมองว่าเขาอยากเลิกอยากจบกับคุณ เพราะเขาดูแบบ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ ทำให้คุณรู้ว่าพลังงานของเขาณตอนนี้ เขาอาจจะเคยบอกคุณก็ได้นะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขารอคอยคุณมานานแล้ว เขารู้สึกว่า คุณไม่ชัดเจนกับเขา เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขารอนะ และพลังงานที่ไอรินมองเห็นคือ ลึกๆแล้วเนี่ยเหมือนคุณมีตัวเลือกเข้ามา เหมือนคุณ อ่าไม่ได้คบกับเขาคนเดียวอะหรือคุณสับสนหรือคุณเจ้าชู้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนเสน่ห์แรงมาก จนทำให้คนคนนี้คิดไกลไปว่าวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็เลิกกับเขาวันหนึ่งคุณจะบอกเลิกเขานะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาคือกลัวเหลือเกินนะคะ กลัวว่าคุณจะบอกเลิก กลัวว่าคุณจะมีคนใหม่ กลัวว่าคุณจะรักคนอื่นมากกว่าตัวเขานะคะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเนี่ย โมโหหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจ คือเขาเนี่ยชอบหาเรื่องทะเลาะกันกับคุณนะ ทำให้คุณไม่พอใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าอะไรกันนักกันหนานะคะ ลึกๆคุณเป็นคนเจ้าชู้ หรือถ้าคุณไม่เจ้าชู้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ หรือมีคนพยายามเข้ามาหาคุณมาก ทำให้คุณแบบโอ้โห อะไรกันนักกันหนา ทำไมเขาไม่ไว้ใจคุณบ้าง ทำไมเขาไม่เชื่อใจคุณบ้างนะคะ คือเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆนะ คือแบบไม่จริงจังกับเขาอะ มีตัวเลือกเข้ามา หรือมีคนเข้ามาหาคุณเยอะ เขาบอกเลยว่าตอนนี้กลัวค่ะ และกลัวคุณจะทิ้งเขาง่ายๆ เขามองว่าคุณดูชิลกับเขาเหลือเกิน ดูแบบไม่เห็นจะอะไรกับเขามากมายเลยนะคะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูพลังงานกันนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานชัดเจนนะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปค่ะ คืออะไรคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จ้า The Devil ค่ะ แปดไม้เท้า The High Priestess ขอดูฝั่งเขาค่ะ King of Swords หกไม้เท้า และ Eight of Swords เอาละเท่านี้คุณผู้ชมคะ อาจจะมีคนแบบว่าเป็นคนสองบุคลิกนะ เหมือนไบโพล่ากันไปเลยนะคะ <laughs> บางผู้บางคนอาจจะเหมือนไบโพล่า บางคนก็แค่แบบว่า เหนื่อยหน่ายไม่อยากพูดนะ นี่เลย สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ คุณจะอดทนกับคนคนนี้ให้มาก อดทนให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ อะไรที่สงบปากสงบคำได้คุณจะทำนะคะ อะไรที่นิ่งเงียบได้คุณจะทำนะ อะไรที่คุณพยายามพูดคุยกับเขานะคะ อย่างดีที่สุด คุณทำได้คุณจะทำ คุณจะสื่อสาร คุณจะทำให้เขาเข้าใจว่า เฮ้ย ฉันไม่มีใคร ฉันชอบเธอ ฉันรักเธอ ฉันรู้สึกดีกับเธอนะคะ ค่อยๆแบบรักกันไปนะ ค่อยๆแบบปรับจูนด้วยกันไปนะคะ พลังงานของเขาค่ะ King of Swords มองว่าเขาจะ เข้าใจคุณนะ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแค่จะนิ่งนะคะ จะนิ่งจะไม่พูดคุยจะพยายามแบบไม่ประชดประชันคุณแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าเขาจะนิ่ง เขากับคุณนิ่งคนละแบบนะ เขานิ่งแบบ เหมือนแบบ เอ่อ รอดูคุณอะว่าคุณจะทำอะไรต่อไปยังไงนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยนิ่งแบบ รู้แล้ว คุณรู้ว่าถ้าคุณพูดหนึ่งเขาจะไปแบบไหน คุณพูดวิธีการที่สองเขาจะไปแบบไหน วิธีการนิ่งของคุณกับเขาแตกต่างกันค่ะ คุณนิ่งแบบคนฉลาด คุณนิ่งแบบคนที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ แต่การนิ่งของเขาคือการนิ่งที่แบบ ไม่รู้จะทำยังไง งั้นเฉยดีกว่านะคะ นิ่งเสียตำลึงทองแบบวางมาดนะคะ แบบมาดเข้มอารมณ์ประมาณนั้นนะ ขอดูนะคะ ไพ่ช่วยบอกช่วยแนะนำชาวราศีธนูหน่อยค่ะ สำหรับคนมีคู่ว่าควรทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ชุนวอจินนะคะ พระพุธ และ สแคทนะคะ มองว่าสิ่งที่คุณควรจะทำกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มีสติให้มากค่ะ อยู่กับตัวเองให้มากนะคะ ถ้าอยู่กับคนอื่นมันวุ่นวาย หรือขอคำแนะนำคนอื่นมันวุ่นวายนะ ให้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องปรึกษาใคร ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องพูดกับใครละ กลับมาอยู่กับตัวเองนะ แล้วก็ใจดีกับตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขาต่อไปนะ เชื่อมั่นว่าคุณจะเจอคนที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณมีพลังงานชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนฉลาด คุณรู้ว่าคุณควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไรต่อไปนะคะ คุณมีเซนส์ คุณมีสัญชาตญาณของคุณอยู่แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบอกใบ้ให้กับคุณได้รู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดีที่สุดนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเทพนะคะ ขอให้คุณขอพรจากท่าน ขอให้คุณรับฟังท่านสัญญาณนะคะ และที่สำคัญอยู่กับตัวเองมากๆ รับฟังสัญญาณแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะควรจะแก้ไขยังไง มองว่าพลังงานของเขาณช่วงเวลานี้อาจจะไม่ดี เต็มไปด้วยความวิตกกังวล แต่พลังงานของคุณดีค่ะ พลังงานของคุณดีและคุณก็จะสามารถจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมทั้งหมดของคนมีคู่ชาวราศีธนูนะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นพลังงานดีๆ ให้กับช่อง Aileen Third Eye Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักทุกคนค่ะ